ผมมีคำถามเชิงจิตวิทยาถามคุณผู้ฟังครับ ถ้าเกิดว่า Uhas นั้นได้มอบเครดิตนะครับ เป็นเงินสดมอบให้กับคุณผู้ฟัง 20 ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 600-700 บาท คุณผู้ฟังจะทำอย่างไรกับเงินจำนวนนี้ครับ ระหว่างข้อ 1 คุณผู้ฟังก็เลือกที่จะหยิบเงินก้อนนี้ออกไปเลยครับ สามารถที่จะหยิบเงินก้อนนี้ ถอนเงินตรงนี้แล้วก็เดินจากไปได้ หรือคุณผู้ฟังนั้นจะนำเงินตรงนี้มาเทรดต่อครับ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนำเงินตรงนี้มาเทรดต่อแล้วได้กำไร ปรากฏว่าได้กำไรมา 10 เท่านะครับ ก็คือได้กำไรมาเป็น 200 ดอลลาร์สหรัฐ Uhas จะมอบโบนัสที่เป็นเครดิตให้กับคุณผู้ฟังเพิ่มไปอีกนะครับ ก็คือ 500 ดอลลาร์สหรัฐ ไอ้คำว่าเครดิตหมายความว่าคุณผู้ฟังสามารถที่จะถอนเงินจำนวนที่เราให้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นโบนัสนะครับ เรียกว่าเป็นเงินสดเลยก็ว่าได้ เพราะคุณผู้ฟังสามารถที่จะถอนเงินตรงนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเทรดก็ได้นะครับ และกรณีที่ 3 ครับ คุณผู้ฟังก็ไม่หยุดเพียงแค่ 200 ดอลลาร์เนาะ คุณผู้ฟังก็เทรดต่อไปเรื่อยๆครับ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังได้กำไรเยอะที่สุดในบรรดาผู้เข้าร่วมทั้งหมดนะครับ คุณผู้ฟังจะได้เงินเพิ่มไปอีกอยู่ที่ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐ รวมกับก่อนหน้านี้ 500 ดอลลาร์สหรัฐก็เป็น 3,500 ดอลลาร์สหรัฐ และกำไรทั้งหมดที่เกิดจากการซื้อขายเนี่ยเป็นของคุณผู้ฟังนะครับ คุณผู้ฟังจะเลือกแบบไหน ดูน่าสนใจใช่ไหมครับ และใช่แล้วครับ นี่คือกิจกรรมเดือนมีนาคมของ Uhas นั่นเองครับ เป็นกิจกรรมที่เราตั้งใจที่จะทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการขอบคุณกับสมาชิกของเรานะครับ เราจะเปิดให้ลงทะเบียนราวๆกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ทีนี้คุณผู้ฟังหลายๆท่านก็อาจจะสงสัยว่า โอ้โห อีกตั้งเกือบเดือนหนึ่งนะครับทำไมรีบประชาสัมพันธ์จังเลย สาเหตุที่ผมประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะครับ ก็เพราะว่าเรามีกิจกรรมแข่งเทรดบัญชี demo ครับ ลงแข่งบัญชีเงินปลอมเพื่อมาพิชิตรางวัลเงินจริง มูลค่ารางวัลรวมนะครับสูงถึง 237,000 บาทเลย จริงๆแล้วรางวัลที่เรามอบให้เนี่ยมากกว่า 300,000 บาทเลยนะครับ เพราะว่าผู้ที่เข้ารอบในอันดับ 25 แรก เราก็จะมีของขวัญมอบให้ด้วยนะครับ ที่จะเป็นของขวัญที่เราจะส่งถึงบ้านของคุณผู้ฟังเนาะที่ไม่ใช่เป็นเงินสดนะครับ กิจกรรมครั้งนี้มีมูลค่ามากกว่า 300,000 บาทเลยทีเดียวทำไมผมถึงรีบประชาสัมพันธ์และมันเกี่ยวข้องกันอย่างไร ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นเป็นสมาชิกกับ Uhas นะครับที่ผูกบัญชีเทรดที่เชื่อมบัญชีเทรดของคุณผู้ฟังไว้กับ Uhas คุณผู้ฟังสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมแข่งเทรดนี้ได้ด้วย และกิจกรรมในเดือนมีนาคมก็คือกิจกรรมที่ 2 ต่อไปเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้เช่นเดียวกันครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังผูกบัญชีแค่ครั้งเดียวนะครับคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้ทุกกิจกรรมของ Uhas หลังจากนี้เลย ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะเข้าร่วมกิจกรรมที่2นะครับผมก็เลยอยากที่จะให้คุณผู้ฟังลองมองกิจกรรมที่กำลังจะมาถึงด้วยนะครับเพราะกำลังจะหมดเวลาในการลงทะเบียนแล้วนะครับหมดเขตการลงทะเบียนในการแข่งขันบัญชี demo นะครับผู้ที่ชนะจะได้รับเงินสดสูงถึง 150,000 บาทเลยนะครับหมดเวลาลงทะเบียนก็คือสิ้นเดือนมกราคมนี้เพราะเราก็จะแข่งขันกันในเดือนกุมภาพันธ์ครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะเข้าร่วมกิจกรรมของเรานะครับเราตั้งใจที่จะให้การเทรดของสมาชิก Uhas เนาะค่อนข้างที่จะมีความเป็น entertain สูงนะครับเราอยากที่จะให้การเทรดของเราเนี่ยมันสนุกนะครับเราก็เลยพยายามที่จะคิดค้นกิจกรรมต่างๆขึ้นมาเพื่อสมาชิกของเราโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ผมก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่ากิจกรรมในเดือนมีนาคมเนี่ยที่เป็นกิจกรรมมอบเงินสดให้20 ดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าเกิดว่าไอ้20 ดอลลาร์สหรัฐคุณผู้ฟังสามารถที่จะไปต่อยอดแล้วได้กำไรมากกว่า200 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเราก็จะมอบเงินสดให้อีก500 ดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่เราก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าเราก็มีโควต้าจำกัดอยู่เช่นเดียวกันครับเพราะถ้าเกิดว่าไม่จำกัดเนาะมันก็อาจจะเป็นงบบานปลายแล้วเราไม่สามารถที่จะควบคุมงบได้นะครับเราก็ตั้งใจว่าเราจะมีโควต้าจำกัดแต่แน่นอนครับสำหรับสมาชิกที่ เลือกที่จะผูกบัญชีเทรดกับทาง Uhas นะครับเลือกที่จะเชื่อมบัญชีเทรดของคุณผู้ฟังไว้กับ Uhas แล้วคุณผู้ฟังก็มีประวัติการเทรดใน Exness นะครับที่คุณผู้ฟังเชื่อมกับเราแล้วเนาะคุณผู้ฟังมีประวัติการเทรดเพียงแค่ 0.01 หลอตเท่านั้นนะครับคือเป็นขนาดหลอตที่ต่ำที่สุดเลยคุณผู้ฟังก็จะได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ก่อนใครเลยนะครับเพราะเราก็จะเปิดให้สำหรับสมาชิกที่มีประวัติการเทรดกับเราก่อนแบบนี้หมายความว่าอย่างไรแบบนี้ก็หมายความว่าสมมุติคุณผู้ฟังเลือกที่จะเชื่อมบัญชีเทรดกับเรานะครับแล้วคุณผู้ฟังเป็นเทรดเดอร์อยู่แล้วเนาะคุณผู้ฟังก็เทรดตามปกติเลยครับวันลงทะเบียนคร่าวๆเนี่ยจะเป็นวันที่15นะครับก็คือคุณผู้ฟังเพียงแค่เปิดออเดอร์ขนาด 0.01 หลอตก็สามารถที่จะได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งต่อไปของเราได้ก่อนคนที่ไม่มีประวัติการซื้อขายเลยนะครับหรือได้ก่อนคนที่เพิ่งมาเป็นสมาชิกกับ Uhas ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจนะครับสามารถที่จะเชื่อมบัญชีเทรดของคุณผู้ฟังได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเพราะการผูกบัญชีเทรดการเชื่อมบัญชีเทรดนี้เชื่อมเพียงแค่ครั้งเดียวครับหลังจากนั้นคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมของเราครั้งต่อไปเนี่ยได้ทุกๆกิจกรรมเลยเพราะถือว่าคุณผู้ฟังนั้นเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกับ Uhas แล้วนะครับทีนี้กิจกรรมนี้เดือนมีนาคมนะครับมีอะไรบ้างรายละเอียดเป็นอย่างไรรายละเอียดก็ตามที่ผมได้พูดไปในตอนต้นคลิปเลยนะครับก็คือว่าเรานั้นจะมอบเครดิตเป็นเงินสดให้กับคุณผู้ฟังแล้วคุณผู้ฟังสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าคุณผู้ฟังนั้น ต้องการที่จะถอนเงินไปเลยก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนำเงินตรงนี้ไปเทรดต่อแล้วคุณผู้ฟังได้กำไรอยู่ที่200นะครับพอกำไรได้200ดอลลาร์สหรัฐเราก็จะมอบเงินสดให้กับคุณผู้ฟัง500ดอลลาร์สหรัฐนะครับและถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังได้กำไรมา200แล้วเนาะเราก็มอบให้อีกเป็น500เลยเท่ากับว่าคุณผู้ฟังก็จะมีเงินในพอร์ตอยู่ที่700นะครับเพราะว่ากำไรทุกบาทนั้นเป็นของคุณผู้ฟังเราไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆนะครับเพราะเราถือว่าเรามอบเครดิตเงินสดให้กับคุณผู้ฟังแล้วหลังจากนั้นคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจะเป็นอย่างไรสมมุตินะครับคุณผู้ฟังเทรดแล้ว กำไรมันไม่ถึงเป้านะครับกำไรได้มาเพียง 50 ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ผมก็คิดว่ามันก็คุ้มนะครับ เพราะว่าเราก็ได้กำไร 50 ดอลลาร์ของเรา แล้วเราก็ได้เครดิตอีก 20 ดอลลาร์สหรัฐ เราเหมือนว่าเรานำเงินไปต่อยอดแล้วเราได้กำไรมา 50 ดอลลาร์สหรัฐ เราสามารถที่จะถอนได้ทั้ง 50 แล้วก็ 20 ที่เป็นต้นทุนด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเทรดต่อนะครับไอ้200 นี้ไม่เพียงพอแล้วกำไรจากการเทรด 200 นี้ไม่เพียงพอแล้ว คุณผู้ฟังก็เทรดต่อไปครับ แล้วถ้าเกิดว่ากำไรของคุณผู้ฟังเนี่ยได้มากที่สุดของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดนะครับ คุณผู้ฟังก็จะได้รับโบนัสพิเศษเพิ่มไปอีก 3,000 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ 3,000 เนี่ยเราจะมอบให้กับคนที่ทำกำไรได้สูงที่สุดนะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่ากิจกรรมนี้ผมชอบเป็นอย่างมากเลย เพราะในความรู้สึกของผมเอง เราแทบไม่ต้องแข่งกับใครครับ เราแข่งกับตัวเราเอง เราแข่งกับจิตวิทยาของเราเองว่าเราเพียงพอแล้วหรือยัง เราจะทำกำไรต่อไหม เราพอใจที่จะถอนเงินจำนวนนี้แล้วหรือยังนะครับ เพราะกำไรทั้งหมดที่ได้จากการซื้อขายของคุณผู้ฟังก็จะเป็นของคุณผู้ฟัง เราจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับ เราก็จะมีการเริ่มแข่งขันตั้งแต่ 1 มีนาจนถึง 31 มีนาคม ก็คือแข่งกันทั้งเดือนมีนานะครับ แต่เราก็จะมีการสรุปว่าวันที่ 1 เมษายนเนี่ยเราก็จะมีการตัดจบนะครับ เราจะมาดูกำไรยอดสุดท้ายว่าวันที่ 1 เมษาเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าวันที่ 1 เมษากำไรของคุณผู้ฟังนะครับ ได้มากกว่า 200 ดอลลาร์สหรัฐ เราก็จะมอบเครดิตให้ แต่ถ้าเกิดว่าภาพรวมกำไรถึงวันนี้นะครับของคุณผู้ฟังต่ำกว่า 200 ดอลลาร์สหรัฐก็จะไม่ได้รับโบนัสไป แม้ก่อนหน้านี้คุณผู้ฟังอาจจะเคยทำกำไรไปได้ถึงแบบ 500-600 ดอลลาร์สหรัฐก็ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าเราจะตัดวันที่ 1 ว่าวันสุดท้ายวันปิดพอร์ตเนี่ยพอร์ตลงทุนของคุณผู้ฟังนะครับจะเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ และคนที่ได้กำไรสูงสุดนะครับเราก็จะประกาศณวันนั้นเลยว่าได้เท่าไหร่ ส่วนเงื่อนไขกฎต่างๆนะครับไม่มีกฎเลยนะครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะเลือกใช้โปรแกรมได้ทั้งโปรแกรม MT4 โปรแกรม MT5 ได้เลย หรือคุณผู้ฟังจะใช้กลยุทธ์ใดๆในการเทรดก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ฟังสะดวกเลยครับเพราะเราก็ไม่ได้มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น จะใช้ EA ก็ได้นะครับจะทำอย่างไรก็ได้ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้คุณผู้ฟังเทรดในสไตล์ของคุณผู้ฟังเป็นฟรีสไตล์มากที่สุดครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นโดย Uhas 100% นะครับ ก็คือกฎทุกอย่างเนี่ยเราเป็นคนตั้ง ดังนั้นผมก็ไม่อยากที่จะให้การเทรดของเราแน่นอนครับ ไม่อยากให้มันไม่สนุกเนาะ เพราะว่ากิจกรรมทุกๆกิจกรรมที่เราได้คิดค้นขึ้นมา เราอยากที่จะให้คุณผู้ฟังได้สนุกกับมันอย่างเต็มที่ ไม่ใช่แบบมีกฎเยอะแยะครอบอะไรไปหมดนะครับ ก็คือตามสบายเลยครับ เพราะว่าเราได้มอบเครดิตให้กับคุณผู้ฟังแล้ว หลังจากนั้นคุณผู้ฟังจะทำอย่างไร สุดแล้วแต่ใจของคุณผู้ฟังเลย แต่เราจะมีกฎข้อเดียวครับ ก็คือในช่วงระหว่างการแข่งขันเนี่ยห้ามมีการฝากและถอนเงินนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการฝากและถอนเงินก็จะโดนตัดสิทธิ์นะครับ แต่การฝากถอนเงินนี้หมายถึงบัญชีที่เราใช้ในการเข้าร่วมกิจกรรมนะก็คือว่าใน Broker Exness นะครับ เราก็สามารถที่จะ สร้างบัญชีได้หลายบัญชีในการซื้อขาย แต่อันนี้ผมหมายถึงแค่บัญชีที่เราเข้าร่วมกิจกรรมเท่านั้น ส่วนบัญชีการเทรดโดยทั่วไปของคุณผู้ฟังนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อขายได้ตามปกติเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับเพราะเราก็อยากที่จะให้การเทรดครั้งนี้แบบเป็นมืออาชีพ เราก็ไม่อยากให้ balance นั้นมีการปรับเปลี่ยนที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการซื้อขายนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเราไปถอนเนาะ อันนี้ก็จะโดนตัดสิทธิ์ในเรื่องของโบนัสนะครับ หรือเราเทรดแล้วพอร์ตแตกนะครับ ล้างพอร์ตไป เราอยากที่จะเติมเงินเข้ามาใหม่เพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะเราอยากที่จะให้ทุกๆคนเนาะได้ใช้ต้นทุนเดียวกันทั้งหมดในการวัดผลการเทรดของตัวเองทั้งเดือนในเดือนมีนาคมนะครับ และถ้าเกิดว่าการเทรดเรานั้นไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่เราคาดการเอาไว้ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดือนเมษาเราจะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้คุณผู้ฟังอย่างแน่นอนครับ เรียกได้ว่าปีนี้เรามาทั้งปีอย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังกำลังลังเลอยู่ว่าจะมาเป็นสมาชิก Uhas ดีไหมนะครับ อันนี้ในฐานะที่ผมเป็นคนดูแลของ Uhas นะผมก็ต้องบอกว่าดีเลยครับ มาเป็นสมาชิกกับ Uhas ดีแน่นอน เพราะว่าเรานั้นไม่ใช่แค่สร้างกิจกรรมขึ้นมาเพื่อที่จะ entertain เพียงอย่างเดียวนะ เราจะมีการดูแลสมาชิกของเราด้วยนะครับ เราก็จะมีการส่งของขวัญสำหรับเทรดเดอร์ที่แบบเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพที่เทรดอยู่แล้วนะครับ ก็ซื้อขายปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าตรงตามคะแนนที่เราตั้งไว้ อันนี้เราก็จะมีการส่งของขวัญให้กับคุณผู้ฟังด้วยตามเทศกาลต่างๆนะครับ อันนี้เป็นแค่สิทธิพิเศษส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของสมาชิก Uhas ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจนะครับ สามารถที่จะแอดไลน์มาพูดคุยกับแอดมินของเราได้ที่ Line @uhasthailand นะครับเราเป็นเพียงแค่ตัวกลางสื่อกลางเท่านั้นนะครับ เราไม่ใช่โบรกเกอร์นะ อันนี้ผมต้องขอชี้แจงก่อนนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนเข้าใจผิดว่า Uhas เป็นโบรกเกอร์หรือเปล่านะครับ เราไม่ใช่โบรกเกอร์ เราเป็นแค่ตัวกลางเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังถึงตรงนี้นะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างมากเลยนะครับ ว่าเราจะได้มาพบเจอกันในพื้นที่สมาชิก ไว้พบกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด